เรือที่ยอมให้คลื่นเป็นคลื่น ค่ำคืนนี้ ถ้าโยมกำลังนอนอยู่ หรือกำลังจะหลับ แต่อีกส่วนหนึ่งของใจยังฝืน ยังสู้ ยังคิดวน อาตมาภาพอยากชวนให้โยม ค่อยๆวางมือ จากสิ่งที่กำลังบีบแน่นอยู่ในใจ ลองปรับท่านอนให้สบาย ปล่อยไหล่ให้ตก คลายหน้าผาก คลายคิ้ว ปล่อยลมหายใจให้ไหลตามธรรมชาติสักครู่ ค่อยๆหลับตาเบาๆ หายใจเข้า ช้าๆ เหมือนรับความสงบเข้ามาในอก หายใจออก ยาวๆ เหมือนปล่อยเสียงในหัวให้เบาลงทีละนิด คืนนี้ เราไม่ต้องชนะความจริง ไม่ต้องเปลี่ยนอดีต ไม่ต้องรีบจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย แค่ให้ใจได้พักจากการต่อต้านก่อน โยมเคยไหม เจอเรื่องหนึ่ง แล้วใจเหมือนพูดว่า ไม่เอา ไม่ใช่ ไม่ควรเป็นแบบนี้ ความรู้สึกต่อต้านนี้ เหมือนเรากำลังเอามือผลักกำแพง ยิ่งผลัก ยิ่งเจ็บ กำแพงไม่ได้ขยับ แต่ไหล่เราล้า ใจเราล้า ความจริงบางอย่าง มันเป็นไปแล้ว เกิดขึ้นแล้ว ผ่านไปแล้ว หรือกำลังเกิดขึ้นอยู่ตรงหน้า เราจะเสียใจได้ ร้องไห้ได้ ผิดหวังได้ อาตมาภาพไม่ได้บอกให้ฝืนเข้มแข็ง แต่ถ้าเราต่อต้านความจริงจนเกินไป ใจจะเจ็บเพิ่ม เหมือนโดนซ้ำ การยอมรับในทางธรรม ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการหยุดสู้กับความจริง เพื่อเอาพลังกลับมา ดูแลใจ และเดินต่อ คืนนี้อาตมาภาพจะเล่าเรื่องของชายคนหนึ่ง ที่เคยโกรธคลื่น โกรธลม โกรธฟ้า จนแทบล่มทั้งเรือ แต่สุดท้าย เขาได้เรียนรู้ว่า เรือไม่จำเป็นต้องชนะคลื่น เรือแค่ต้องรู้จักลอยไปกับคลื่นอย่างมีสติ นิทานธรรมะวันนี้ เรือที่ยอมให้คลื่นเป็นคลื่น วิน อายุ สามสิบเก้า ทำงานเป็นหัวหน้าฝ่ายขาย เป็นคนจริงจัง เป้าหมายชัด วางแผนเก่ง ชอบความรู้สึกว่าคุมได้ เขามีความฝันหนึ่ง คือเก็บเงินให้พอ แล้วพาแม่ไปเที่ยวทะเล ที่แม่อยากไปมานาน แม่ชอบทะเล ชอบดูคลื่น ชอบนั่งฟังเสียงลม วินจึงตั้งใจทำงานหนัก เก็บเงิน รับโปรเจกต์เพิ่ม อดทน และคิดเสมอว่าอีกนิดเดียว ทุกอย่างจะดี เขาวางความหวังไว้เหมือนของมีค่า วางไว้เต็มลำเรือ เหมือนเรือจะแล่นไปถึงฝั่งแน่นอน แต่ชีวิตมีจังหวะของมัน วันหนึ่ง แม่ของวินล้มป่วยกระทันหัน ต้องเข้าโรงพยาบาล ตรวจไปตรวจมาหมอบอกว่า ต้องรักษาต่อเนื่อง ต้องระวัง ต้องค่อยๆดูอาการ วินได้ยินแล้วเหมือนโลกหยุด เขาไม่อยากเชื่อ ไม่อยากรับ ใจเขาพูดทันทีว่า ไม่จริง ทำไมต้องเป็นตอนนี้ เขาเริ่มโกรธ โกรธตัวเองที่ไม่พาแม่ไปเที่ยวให้เร็วกว่านี้ โกรธงานที่ทำให้เขาไม่มีเวลา โกรธโชคชะตา โกรธชีวิต และลึกๆ เขาโกรธความจริง คืนหนึ่ง วินนั่งอยู่หน้าห้องคนไข้ ได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ ติด ติด เหมือนย้ำความจริงทุกวินาที เขาอยากหนี แต่หนีไม่ได้ เขาอยากให้มันไม่เกิด แต่เกิดไปแล้ว ความเจ็บของเขาไม่ได้มาจากสถานการณ์อย่างเดียว แต่มาจากการต้านความจริงในใจ เหมือนคนยืนฝืนลมพายุ เหนื่อยจนแทบสุด ผ่านไปหลายเดือน อาการแม่ดีขึ้น ยังต้องกินยา ยังต้องระวัง แต่หมออนุญาตให้เปลี่ยนบรรยากาศได้ ถ้าไม่หักโหม วินรีบคว้าโอกาส เขาจัดทริปสั้นๆไปทะเล ไม่ใหญ่โต ไม่หรู แต่เป็นทะเลที่แม่อยากไป วันที่ถึงทะเล ฟ้าครึ้ม ลมแรง คลื่นสูงกว่าปกติ แม่ยิ้มทั้งที่เดินช้า เธอบอกว่า แค่นี้แม่ก็ดีใจแล้วลูก แต่ในใจ วินกลับไม่สงบ เขามองฟ้าแล้วหงุดหงิด ทำไมฟ้าต้องไม่เป็นใจ ทำไมต้องมีลมแรง เขาพาแม่ไปนั่งศาลาริมหาด แต่คลื่นกระแทกเสียงดัง ลมพัดทรายปลิว วินยิ่งหงุดหงิด เหมือนเขาอยากให้ทะเลเป็นแบบที่เขาวางแผนไว้ แม่กลับมองคลื่นด้วยสายตานุ่ม แล้วพูดว่า คลื่นวันนี้ เสียงดังดีนะลูก เหมือนมันกำลังบอกว่า มันยังมีชีวิต วินเงียบ คำว่ายังมีชีวิต กระแทกใจเขาแรงกว่าเสียงคลื่น ข้างศาลา มีชาวประมงแก่คนหนึ่ง กำลังจัดแหมือหยาบ แต่ท่าทางใจเย็น วินเผลอบ่นออกมา ลมแรงแบบนี้ เสียอารมณ์หมดเลยครับ มาเที่ยวทั้งที ชาวประมงเงยหน้ามองยิ้มยิ้ม โยม ทะเลไม่เคยรับปากว่าจะนิ่งนะ วินชะงัก ชาวประมงพูดต่อ คนออกเรือใหม่ๆ มักโกรธคลื่น โกรธลม อยากให้ทะเลเป็นอย่างใจ แต่คนอยู่กับทะเลนานๆ เขาไม่โกรธแล้ว เขาแค่ดูว่า วันนี้คลื่นเป็นแบบไหน แล้วก็ปรับเรือของตัวเอง วินฟังแล้วใจเริ่มอ่อนลง ชาวประมงพูดช้าๆ เรือที่ดี ไม่ใช่เรือที่ทำให้คลื่นหาย เช้าวันถัดมา ฟ้าเริ่มเปิด คลื่นยังมีแต่ไม่ดุเท่าเดิม วินพาแม่ไปนั่งริมทะเลอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่บ่น ไม่เร่ง ไม่อยากให้ทุกอย่าง perfect แม่จับมือเขา มือแม่อุ่น แต่บางลง แล้วพูดว่า ลูก อย่าโทษตัวเองเลย แม่ยังอยู่ตรงนี้ วันนี้ลูกอยู่กับแม่ แค่นี้ก็พอแล้ว วินน้ำตาซึม เขาพยักหน้า แล้วนั่งเงียบๆข้างแม่ เขาเริ่มเข้าใจว่า ความสุขของแม่ อาจไม่ต้องมาจากทริปสมบูรณ์แบบ แค่มาจากการได้อยู่ด้วยกัน ในความจริงแบบที่เป็น คลื่นยังดัง ลมยังพัด ชีวิตยังไม่แน่นอน แต่ใจวินไม่ต่อต้านแล้ว และเมื่อใจไม่ต่อต้าน ความจริงก็ไม่ทำร้ายเขาเพิ่ม มันยังเจ็บอยู่ แต่มันไม่บาดซ้ำ โยมที่กำลังฟังอยู่ บางความจริงในชีวิต เราไม่ได้เลือกให้เกิด แต่มันเกิดแล้ว เราจะเศร้าได้ เสียใจได้ ผิดหวังได้ นี่คือความเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกข์หนักขึ้นคือ ใจที่พูดว่า ไม่ควรเป็นแบบนี้ แล้วสู้จนหมดแรง ลองเปลี่ยนจากการผลักกำแพง มาเป็นการหันกลับมากอดตัวเอง บอกใจว่า ตอนนี้มันเป็นแบบนี้ เรายังอยู่ตรงนี้ เมื่อเรายอมรับความจริง เราจะเริ่มมองเห็นทางทำได้ แทนที่จะติดอยู่กับทางย้อนกลับ ยอมรับไม่ได้แปลว่าชอบ แปลว่าเราหยุดทำร้ายตัวเอง ด้วยการต่อต้านสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ตอนนี้อาตมาภาพขอชวนโยมกลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้า ช้าๆ เหมือนรับความอ่อนโยนเข้ามาในอก หายใจออก ยาวๆ เหมือนปล่อยแรงต้านในใจลงทีละนิด ถ้าคืนนี้มีเรื่องจริงที่โยมไม่อยากเจอ ขอให้โยมลองพูดกับตัวเองเบาๆว่า เรารับรู้ได้ โดยไม่ต้องสู้จนพัง ให้ไหล่ตกลง ให้หน้าผากคลาย ให้ลมหายใจนุ่มลงเรื่อยๆคืนนี้ ขอให้โยมได้พัก ไม่ต้องชนะความจริง ไม่ต้องแก้ทุกอย่าง แค่ให้ใจไม่ต่อต้าน แล้วความจริงก็จะไม่ทำร้ายเราเพิ่ม อาตมาภาพขออนุโมทนา และขอให้โยมหลับฝันดีอย่างสงบ